ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มามานะคะ มามานะคะ มาจอยกันจอยกันนะคะนี่นะคะ ผัดมาม่าขี้เมานะคะ สไตล์ Bai Buriram คนผีบ้านะคะเพื่อนนะคะ นี่เนาะเห็นหน้าตาบอคือบอนะคะ หน้าตาก็บ้าบ้านะคะ เหมือนคนผัดนั่นแหละค่ะเนาะนี่นะ กินแต่สามชั้นนะคะเพื่อนโอ้ยแซ่บหลาย แซ่บไผแซ่บมันนะคะ มักใครมักมันนะคะ นี่เนาะ คุณน้ามาม่าสองห่อนะคะ กินคนเดียวนะคะ นี่นะ แล้วนะคะ เราก็มา ลุยกันเลยนะคะไทยสองหน่วย แซ่บมากขอบอก ร้อนมากเพื่อนอากาศร้อนมาก มีพดไผ่ไม่มีอะไรกินนะคะ มาเด้อหยุดสักนะคะ มื้อเที่ยงมื้อเที่ยงนะมากินมื้อเที่ยงด้วยกันนะคะ อากาศร้อนร้อนเพื่อน เมื่อคืนบ้านพี่ใบเปิดแอร์ทั้งคืนเลยนอน กลางคืนเปิดแอร์ทั้งคืนเลยถ้าไม่เปิดแอร์นอนไม่หลับ กลางวันก็เปิดมั่งไม่เปิดมั่งเนาะ เฮ็ดจังได้ นะคะนี่นะ วิธีทำก็ทำให้ดูแล้วนะคะ Lifestyle by Bai Buriram นะคะเพื่อน ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวกินนี่เสร็จนะคะ กินมาม่าเสร็จ พี่ใบจะออกไปข้างนอกเนาะไปที่ฟาร์มนะคะ บ้านเพื่อนเนาะเขามีฟาร์มถั่วลิสงนั่นเพื่อนเขาปลูกถั่วลิสงขายแล้วเขาก็มี ผักหลายๆอย่างมีต้นลิ้นจี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวสวนนะคะเนาะ สามีกลับมาแล้วนะคะ ยำยำ แซ่บโพดโผนะคะ นี่นะคะเพื่อนเดี๋ยวพี่บายจะกินแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยว รถกลับมาแล้วเดี๋ยวพี่บายจะต้องออกไปข้างนอกนะคะวันนี้นะคะใครชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อนะคะเดี๋ยวต้องไปคนละเด้อนะคะเฝ้าเฝ้าค่ะสวัสดีค่ะ